สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่ง การันตีโดย nPerf รางวัลระดับโลก 4 ปีซ้อน
เคลียร์กันลงตัวทราย เจริญปุระถอนฟ้องคู่กรณีคอมเมนต์ด่าลามปาม
เก้า เกริกพลสวนกลับเจนนี่ยันไม่ได้ค่าตัวตามที่คุยไว้ Ozzy Osbourne ยอมรับตัวเองคลั่งเรื่องเอเลี่ยน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับหญิงและพัฒน์ในช่วงนี้นะคะกับ Entertainment Day ไม่เคยจัดช่วงนี้เลยอะฉันพูดถูกใช่ไหม <laughs> อ๋อ
นะฮะก็ติด จริงเหรอใช่ถูกต้อง Entertainment Day นะฮะก็เจอกันตอนเที่ยงก็ติดตามได้
ค่ะ
3 ช่องทางด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชัน
ถูกต้อง
True ID นะฮะ แล้วก็ยังมี True for You รวมถึง
ค่ะ
True Insight HD ด้วยนะครับ
ตอนแรกฉันก็นึกว่าจะได้เจอซันบ้างอะไรบ้าง กลับมาเจอพัดอีกแล้ว
คุณไปเที่ยวมานี่ ใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ใช่สนุกด
วันนี้เรามีเวลาคุยสัก
ี
15 นาที
พักก่อนเมื่อวานพี่ปอคุยไปนานแล้ว
อ๋อคุยแล้วเหรอ
แต่ตอนนี้อยากจะบอกนะให้สนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศไทยเยอะๆเพราะว่าสงสารมากเลยนะ
ครับครับ
ห้างร้านต่างๆนี่คือปิดกันเยอะจริงๆอ่ะ
ผู้หญิงไปสมุยมา
ไปสมุยมา เขาบอกว่านักท่องเที่ยวจริงๆแล้วอ่ะคนต่างชาติ 95% คนไทยกลับมาครั้งนี้ยังไม่ถึง
ครับ
10% เลยอ่ะ
แต่ว่าราคาโอเคนะตอนนี้ใช่ไหม
ราคาโอเคก็พอใช้ได้อยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ไหนๆเราไปต่างประเทศไม่ได้ก็เที่ยวไทยกันเองนี่แหละ
มาช่วยๆกันละกัน
เนอะ
นะฮะ
มาเริ่มต้นกันนะคะโอ้โหเรียกว่าเป็นกระแสดราม่าต่อเนื่องจริงๆกับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนะคะคราวนี้เนี่ยเป็นอดีตคนที่เคย featuring กับเพลงที่ดังๆอะเนอะก็คือเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอคราวนี้เนี่ยก็คือน้องก้าวเขาออกมาโต้เลยแหละว่าไม่เคยได้ค่าตัวตามที่ทางเจนนี่เคยพูดไว้ค่ะ
ครับ
หลังเมื่อวานที่ผ่านมานักร้องสาวและเจ้าของค่ายเพลงเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นออกมาโต้กลับเพจดังที่ออกมาแฉว่าตนเบี้ยวไม่จ่ายค่าตัวนักร้องเก้า เกริกพลที่ร่วม featuring ในเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวซึ่งเจนนี่เผยว่าได้จ่ายเงินไปแล้ว 10,000 บาทก่อนถ่ายทำ MV ต่อมาพ่อของเก้าได้โทรมาทวงถามส่วนแบ่งจากยอดวิวใน YouTube ทั้งที่ไม่ได้ตกลงกันไว้และช่วงที่เพลงนี้ดังใหม่ๆก็ได้โอนเงินไปให้อีก 20,000 บาทแต่ทั้งเก้าได้โอนเงินคืนเพราะไม่สบายใจ
มาที่คุณก้าวนะครับล่าสุดนี้เนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์ผ่าน Facebook โต้กลับเจนนี่ก็บอกนะครับบอกว่าสิ่งที่ทั้งพูดทั้งหมดเนี่ยเป็นความจริงเรื่องเงิน 10,000 บาทเขาเนี่ยโอนมาให้จริงๆแต่บอกว่าโอนให้ไว้กินขนมและค่าเดินทางในการไปอัดเสียงร้องวันแรกวันไม่ได้ทำ MV นะครับก็ อีกทีหนึ่งตนก็เข้าใจนะครับเขาบอกว่าให้ว่ากันอีกทีหนึ่งวันที่ไปถ่ายทำ MV แล้วก็ไม่ได้เข้าใจว่าอันนั้นเนี่ยเป็นค่าตัวกระทั่งวันถ่ายทำ MV เขาก็สั่งเสื้อผ้าที่ใช้ถ่ายทั้งหมดเนี่ย 6,000 บาทตนจึงเอาเงิน 10,000 บาทที่เขาให้มาซื้อเสื้อผ้าจ่ายค่ากินค่าที่พักแต่ว่าก็ยังต้องออกส่วนต่างอีก 2,000 บาทตอนนั้นก็คิดว่าช่วยๆกันไปก่อนครับ
ส่วนกรณีส่วนแบ่ง 70-30 พี่เขาพูดจริง ไปคุยกับแม่ตนว่าจะแบ่งค่า YouTube ให้น้อง แต่เป็นการพูดไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร พอยอดวิวเกิน 10 ล้านก็โทรไปหาเขาแล้วก็แสดงความดีใจ แต่คำที่ได้ยินจากเขาก็คือ เพลงนี้ไม่ใช่เพลงของผม เป็นเพลงของลิลลี่ แต่คำสัญญาที่เขาให้มาก่อนหน้านั้นทำไมกลับคำ
สำหรับใครที่บอกว่าผมต้องการเงินนะครับผมต้องการเงินนี้ผมบอกเลยนะผมไม่ได้เกิดประเด็นนี้ไม่ได้เกิดจากครอบครัวของผมที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องจริงพาผมไปสาบานได้เลยอันนี้เป็นคำพูดสัญญาใจครับจำได้แม่นอยู่ว่าเราพูดอะไรกันวันนั้นนะครับแล้วมาคืนคำวันนี้ผมที่จริงอะผมไม่ได้อะไรกับพี่เขาแล้วนะครับแต่มาโพสต์แบบนี้ผมไม่โอเคผมบอกเลยผมได้ทำหนังสือนะครับมีหลักฐานด้วยทำหนังสือยื่นไปให้พี่เขาแล้วที่บ้านก่อนตอนที่เพลงอะดังใหม่ๆพี่เขาอะได้รับแล้วหมื่นหลังจากนั้นนะครับขาดการติดต่อนี่คือมันจบตรงนี้แล้วนะครับสำหรับสัญญา 70-30 ของเราจบกันไปตั้งแต่ผมส่งเอกสารไปให้พี่แล้วพี่ทำเมินนะครับมันจบไปตรงนี้ผมไม่เอาตังค์พี่ผมไม่เอาอะไรจากพี่ผมไม่เรียกร้องอะไรเลยหลายคนถามว่าคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตงานต่างๆทุกอย่างทำไมไม่ไปร่วมงานกับเขาคอนเสิร์ตตรงนี้เราตกลงกันแล้วว่าพี่ก็จะให้ผม 3,000 บาทนะครับต่องานและ 3,000 บาทตรงนี้นะครับผมอยู่กรุงเทพแล้วผมอยากถามว่าการเดินทางของผมคุ้มไหมกับการที่ไปเล่นคอนเสิร์ตตรงนั้นและผมก็ตัดสินใจที่จะไม่ไป
ส่วนที่บอกว่าพ่อตนเนี่ยโทรไปขอส่วนแบ่ง 30% นะครับด้วยคำพูดที่ไม่เหมาะสมจนทำให้พ่อผมเนี่ยโดนด่าแล้วก็ด่ายันตระกูลเลยคือเขาบอกแบบนี้บอกว่าวันนั้นเนี่ยพ่อก็โทรไปแล้วก็บอกว่าเพลงเนี่ยมีคนดูเป็นร้อยล้านวิวแล้วนะมีอะไรจะให้น้องบ้างแล้วเขาก็บอกนะบอกว่าแม้แต่คำขอบคุณเนี่ยยังไม่มีให้น้องเลยนะฮะแต่เขาก็บอกว่าพ่อผมต้องการเท่าไหร่เป็นคำพูดที่มันไม่สมควรเลยนะครับหลังจากคุยเสร็จเขาก็ขอบคุณผมมาแล้วก็โอนเงินมาให้ 20,000 บาทหลังจากที่พ่อผมโทรไปแต่ผมเนี่ยโอนเงินกลับไปเพราะรู้ว่าเขาไม่ได้ให้ด้วยใจครับพร้อมกับทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าสิ่งที่ตนโมโหคือการที่มีคนเนี่ยมาด่าพ่อของผมและที่ออกมาพูดตนไม่ได้ต้องการเรียกร้องหรือต้องการเงินเพราะเรื่องของเรามันจบไปแล้วครับ
โอ้ยตอนนี้เข้าไปดูใน YouTube อ่ะ 348 ล้านวิว
โอ้โหนะ
คือเข้าใจเลยว่าตอนแรกอาจจะแบบทำกันแบบไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้อะพัดใช่ไหม
ขำๆ จริงๆเมื่อกี้ดูตัว MV ก็นั่นแหละก็ขำๆถ่ายเล่นๆกับเพื่อนอะไรแบบนี้ผมว่า
อ้อ นั่นน่ะสิ
นะ
ประเด็นนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่นอนเพราะว่าต่างคนต่างก็งัดหลักฐานกันออกมา
ก็ เดี๋ยวเราฟังคุณเจนนี่ออกมาบอกแล้วกันว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไร
ค่ะ แต่รู้เลยว่าตอนนี้กระแสดราม่าค่ายนี้หนักจริงๆโดยเฉพาะคอนเสิร์ตที่บอกว่าโอ้โหแออัดยัดเยียดแบบ
เนาะ ล่าสุดที่ไปจัดคอนเสิร์ตมาที่บอกว่า มีคนที่ผ่านไปผ่านมาเฉยไม่ได้โปรโมทแล้วก็มากัน
อือหือ
นะฮะก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกัน
เนาะ ค่ะ
นะครับมาถึงดราม่าอีกเรื่องหนึ่งกันต่อดีกว่านะครับสำหรับคุณทราย เจริญปุระนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีนักเลงคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่ารวมถึงพูดไปถึงคุณแม่ของคุณทรายด้วยนะครับล่าสุดนี้ก็ทำการฟ้องแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตกันนะครับว่าเรื่องราวตอนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ ถ้าเกิดจำกันได้นะฮะก่อนหน้านี้กับคดีที่ทราย เจริญปุระครับสุดทนก็เดินหน้าฟ้องร้องเอาผิดกับนักเลงคีย์บอร์ดตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าเธอแล้วก็ลามไปถึงคุณแม่ที่เพิ่งจะจากไปและอยากให้เป็นกรณีตัวอย่างด้วยเธอบอกแบบนี้ครับล่าสุดก็มีหนึ่งคนนะฮะที่เคลียร์ลงตัวไปแล้วซึ่งทรายก็ได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวผ่านทางโซเชียลมีเดียโดยบอกว่าชี้แจงเรื่องของการถอนฟ้องบุคคลที่มาหมิ่นประมาทระบุนะครับบอกว่าจากกรณีที่มีบุคคลหนึ่งได้ด่าทรายผ่านคอมเมนต์เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่แล้วครับ และทรายก็ได้ตั้งทนายเพื่อทำการฟ้องร้องจนศาลประทับรับฟ้องเป็นที่เรียบร้อยครับ
ล่าสุดทางคู่กรณีได้รับหมายศาลแล้วจึงติดต่อผ่านทนายเข้ามาเพื่อแสดงความรับผิดชอบพร้อมจ่ายค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน 6 หลักพร้อมกระเช้าเพื่อเป็นการชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากคอมเมนต์และเพื่อให้ทางทรายถอนคำฟ้องพร้อมขอโทษและยืนยันว่าจะไม่ทำเหตุการณ์เช่นนี้กับใครอีกและกล่าวว่าจริงๆชอบทรายมากแต่วันนั้นด้วยความพลั้งเผลอให้อารมณ์พาไปเลยแสดงความคิดเห็นในเชิงหมิ่นประมาทและให้ร้ายออกมา
ซึ่งทรายก็เห็นในความพยายามแสดงความรับผิดชอบครับจึงขอถอนฟ้องและเคสนี้เป็นคดีแรกที่เคลียร์จบไปแล้วตอนนี้ก็ยังมีอีก 5-6 หรือว่า 7 คดีนะฮะที่ทำการด่าทอหมิ่นประมาททรายในลักษณะเดียวกันซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการค่ะ เอาจริงผมว่าก็เนี่ยแหละเจอคนที่เขาเอาจริง
ใช่ คนจริงไง เพราะฉะนั้นจะได้เป็นบทเรียนกับคนอื่นๆนะคะว่าไม่ใช่ว่ามีคีย์บอร์ดอยู่ในมือ
นะ ครับ
มีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือจะเข้าไปด่าใครก็ได้
ใช่ตรงนี้มันก็สามารถตามย้อนกลับไปได้นะ
ถูกต้องข้ามมากันที่แบงค์
ครับ
ธิติกันบ้างดีกว่านะคะ กับเรื่องราวของการเกณฑ์ทหาร คราวนี้เนี่ยเป็นการผ่อนผันครั้งสุดท้ายของเขาแล้ว ดังนั้นนะคะ ปีหน้าต้องรีบเคลียร์งานแล้วก็มาลุ้นกันจับใบดำใบแดงค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมานะคะนักแสดงหนุ่มแบงค์ ธิติเดินทางไปที่ว่าการอำเภอเมืองขอนแก่นเพื่อเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกินประจำปี 2563 ซึ่งแบงค์เดินทางไปพร้อมคุณแม่และญาติญาติเพื่อไปยื่นขอผ่อนผันทหารหลังเสร็จการเข้ารายงานแบงค์เผยว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่มีสิทธิ์ผ่อนผันคือครั้งที่ 4 เพราะมีงานหนังและละครที่ต้องถ่ายทำค้างอยู่รวมถึงงานโฆษณาที่รับอีกหลายตัวและกลัวว่าหากจับปีนี้เลยเกิดได้ใบแดงอาจจะต้องกระทบกับงานที่รับไว้ก็เลยใช้สิทธิ์ผ่อนผันซึ่งถือเป็นครั้งสุดท้ายแล้วส่วนเรื่องเรียนไม่มีปัญหาเพราะเรียนจบแล้วค่ะ
ปีนี้เวลาที่ไปจับใบดำใบแดงเนี่ยเขาก็ขอรณรงค์บอกว่า
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่
อ่าฮะ
ไม่ต้องไปเชียร์
เพราะว่ากลัวติดไงใช่ไหมล่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่นะฮะ ภาพบรรยากาศปีนี้ก็อาจจะไม่ค่อย
ไม่คึกคักมาก
เฮฮาสนุกสนานเหมือนปีที่ผ่านๆมานะครับมาดูกันที่
ค่ะ
Lady Gaga กันนะครับต้องบอกว่าเธอคนนี้ก็อยู่ในจุดที่ต้องบอกว่าสูงเกือบจะสุดละนะฮะในวงการเพลงครับแต่ว่าแน่นอนว่าก็จะมีหลายๆเหตุการณ์ทำให้เธอเนี่ยดาวลงมานั่นเองครับซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดถึงเธอบอกว่า mentor ของเธอนะฮะในวงการเพลง mentor ที่นี้หมายความว่าอะไรและเป็นใครติดตามมาดูครับ เซอร์ Elton John ครับผู้มีส่วนสำคัญให้เธอเนี่ยไม่จมดิ่งอยู่กับภาวะอารมณ์ที่ดำมืดครับ
Lady Gaga นะคะบอกว่า Elton John วัย 73 ปีที่ห่างวัยจากเธอเกือบ 40 ปีนั้นเป็น mentor คนสำคัญของเธอมายาวนานนับตั้งแต่คบหากันเป็นเพื่อนแท้ต่างวัยกันมานานนับทศวรรษโดยสิ่งที่ Elton John ช่วยเธอนั้นถือว่าถูกที่ถูกเวลาตลอดเขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เธอ down และปิดตัวเองไม่อยากเจอใครเขาก็จะท้าทายให้เธอรักษากายและใจทั้งเพื่อตัวเธอเองรวมทั้งเพื่อผลงานในวงการของเธอด้วย
และล่าสุดนี้นะครับ Lady Gaga ก็ได้ร่วมงานกับอีกหนึ่งนักร้องสาว
จริงๆนะการที่บางทีอยู่จุดสูง่มากๆอ่ะยิ่งสูงยิ่งหนาวมันเป็นจริงนะ
ใช จริงๆ อันนี้พูดถึงไม่ได้พูดถึง เศรษฐกิจตอนนี้ <laughs> พูดถึงหุ้นตอนนี้
หมายถึงหุ้นหรือเปล่าอันนั้นตัวใครตัวมันนะคะยังดอยอยู่เหมือนกัน
<laughs> ครับ
<laughs> มากันที่
ครับ
Ozzy Osbourne ดีกว่านะคะอยากจะให้มารู้จักกับพี่พีททองเจือของเรามากๆเลยเพราะต่างคนต่างก็มีเรื่องที่ลุ่มหลงเรื่องเดียวกันนั่นก็คือความสงสัยในเรื่องของเอเลี่ยนค่ะ
พี่เขาจริงจังมากใช่ไหม
ใช่ น่าจะคุยกันรู้เรื่องนะ ในตอนนี้นะคะสิ่งที่ร็อกเกอร์รุ่นใหญ่อย่าง Ozzy Osbourne ลุ่มหลงมากที่สุดก็คือความลึกลับของ UFO โดยในช่วงล็อกดาวน์ร็อกเกอร์รุ่นลายครามวัย 71 ปีได้ใช้เวลาวันละหลายชั่วโมงในการดูรายการสารคดีเกี่ยวกับเอเลี่ยนจนทำให้ Ozzy Osbourne คิดว่าจะต้องมีมนุษย์ต่างดาวเคยเดินทางมาเยี่ยมโลกใบนี้แล้วอย่างแน่นอน Ozzy Osbourne หันมาศึกษาในเรื่องของชีวิตมนุษย์ต่างดาวอย่างจริงจังในช่วงล็อกดาวน์เพราะเขาคิดว่าสิ่งมีชีวิตอยู่นอกโลกจริงๆ นอกจากการดูหนังสารคดีเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกแล้ว เขาก็ยังอ่านหนังสือแนวๆนี้อีกหลายเล่มด้วย
โดยการลุ่มหลงเกี่ยวกับ UFO นะครับแล้วก็เอเลี่ยนก็ทำให้ Sharon Osbourne ภรรยาของเขาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าในตอนนี้สามีของเธอก็มีอายุที่มากแล้ว แล้วก็มีปัญหาด้านสุขภาพหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับโรคพาร์กินสัน ซึ่งเธออยากจะให้สามีได้พักผ่อนแล้วก็ดูแลตัวเองมากกว่าที่จะฝืนร่างกาย ในการใช้สายตาแล้วก็ใช้สมองอย่างหนัก ในเรื่องสิ่งที่มีชีวิตนอกโลกอย่างซีเรียสแบบนี้ครับ
เราก็เชื่อว่ามีจริงแหละ
นะ
แต่จะมีโอกาสเห็นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งนะครับในช่วงหน้าฮะมาดูนี่พี่ตู่
อือหือ
ภพธรมาจัดคอนเสิร์ตแบบ
ค่ะ
New Normal เป็นอย่างไรบ้างต้องลองดูครับ มาดูพี่ตู่ ภพธรกันนะครับในช่วง
ค่ะ
New Normal แบบนี้พี่หญิงได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตที่ไหนบ้างไหม
ยังเลยเออเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้จัดกันแบบเยอะมากๆเนี่ยทยอย่จัดกันอยู่ช่วงนี้
ยังเลยใช่ไหม ใช ถูกนะฮะมาดูพี่ตู่ ภพธรนะครับว่าการจัดคอนเสิร์ต New Normal เป็นอย่างไรบ้างครับ
ชัดเจนว่าฉันนั้นคิดถึงเธอจนทนไม่ไหว Oh yeah อีกไม่กี่ชัดชัดเลยว่าฉันจะมีแค่เธอคนเดียวในหัวใจ ไม่รักเธอฉันจะรักกับใครจะเปิดหัวใจเองไปที่ไหนจะบอกเธอเปิดใจฉันเข้าใจไม่ว่าไหนเท่าไร ไม่มีพออยากให้เธอยอมรับคนที่ฉันไว้ฉันเลยจะรักแต่เธอไม่รักกัน สงสารว่ามันฉันโปรดเธออย่าเห็นใจหากมีโอกาสใดอยากให้ความสงสารก็มีเธอไว้วันใดเรายังอยู่ด้วยกัน
นี่คือบรรยากาศของคอนเสิร์ตตู่ ภพธรตอนอยากพบเธอครับที่จัดขึ้นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ Lido Connect งานนี้พ่องานก็จัดเต็มไปด้วยความสนุกที่เจ้าตัวก็ตั้งใจมอบให้กับแฟนเพลงที่ไม่ได้เจอกันมานานกว่า 3 เดือนที่สำคัญคอนเสิร์ตในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นรูปแบบของ New Normal ครับมีการตั้งเก้าอี้แบบมีระยะห่างส่วนตอนท้ายๆเนี่ยแฟนๆก็ไม่พลาดสร้างความประทับใจกลับไปสู่ตู่ ภพธรด้วยการทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์ตู่นะฮะในเพลงขอบคุณทุกวันก็เรียกได้ว่าประทับใจทั้งผู้ชมและศิลปินก็เลยทีเดียว
อยากบอกให้เธอได้รู้
คิดถึงบรรยากาศคอนเสิร์ตเหมือนกันนะตอนนี้
ใช่แล้วเนอะไม่เป็นไรอีกแป๊บหนึ่งนะคะขอให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางกันก่อนเนอะ
ครับ
มากันที่คู่รักคู่ติสคู่นี้นะคะ คุณโย่งอาร์มแชร์กับพี่ก้อย แซตเทอร์เดย์เซโกะนั่นเอง ตอนนี้กำลังจะแบบว่าเตรียมตัวมีทายาทหลังจากที่ต้องเลื่อน plan ออกมา เพราะว่าติดโควิด ก็เลยจะต้องเตรียมตัวสร้างบ้านด้วยค่ะ เร่งสร้างบ้านเตรียมมี baby นะคะสำหรับนักร้องมากฝีมือโย่งอาร์มแชร์หลังจากที่แต่งงานกับภรรยาสาวก้อย แซตเทอร์เดย์เซโกะสักพักใหญ่ ล่าสุดเจ้าตัวเผยก่อนหน้านี้มีเตรียมเปิดอู่ปั๊มทายาทแต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 เลยชะลอไว้ก่อน ตอนนี้ขอเร่งทำบ้านให้เสร็จ แล้วก็จะเริ่มกลับไปปรึกษาคุณหมออีกครั้ง ช่วงนี้ก็ดูแลน้องส้มหยุดแมวสุดที่รักไปก่อนพอเริ่มกลับมาทำงานเลยไม่มีเวลาอยู่ด้วย ไม่รู้ว่างานนี้ใครติดใครกันแน่
แต่ตอนนี้ก็เริ่มแบบเขี่ยกรงเริ่มร้องเรียกอะไรว่าจะไปไหนอะไรเงี้ยใช่อยากไปด้วยแล้วก็ตอนกลับบ้านอย่างเงี้ยก็เรียกอะไรเงี้ยครับเริ่มมีเขาเรียกว่าอะไร connection กันละครับผม
จริงๆเราติดเขาหรือเขาติดเราพี่โยง
ของทั้งคู่เลยครับคือผมก็แบบไปไหนผมก็คิดถึงอะไรเงี้ยแล้วคือปกติคือช่วงล็อกดาวน์ที่เจอเขาพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ด้วยกันเยอะมากเลย แล้วพอเปิดเริ่มทำงานเริ่มแบบออกกองได้เริ่มอะไรได้ก็เริ่มมีเวลาให้น้อยลงเขาก็ดูแบบงอนงอนเงาเงาๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวแบบถ้าสามารถพาไปได้ก็จะพาไปบ้านเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ เขาเรียกว่าอะไรต่อยอดงานของตัวเองเบบีครับก็ เดี๋ยวใกล้ละเดี๋ยวคือก็เพิ่งจัดงานคุณพ่อเสร็จไปนะครับแล้วก็เดี๋ยว ลุยเรื่องบ้านต่อให้เสร็จ ระหว่างนี้เราก็จะเริ่มคุยกับคุณหมอกลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วหยุดไปเพราะเรื่องโควิดใช่ครับก็คุณหมอก็ บอกว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะครับแล้วก็คุณหมอแนะนำเองว่า พักไปก่อนเพราะว่าพอเป็นโควิดเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเยอะแยะพอไปโรงพยาบาลต้องไปตรวจต้องอะไรเงี้ยก็ เสี่ยงเชื้อโรคอะไรเงี้ยครับก็พักไปก่อนแต่ว่าช่วงนี้ก็โอเคขึ้น
ก็อาจจะเริ่มช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
สักกี่คนดีคะพี่โย
โอ้โหเอาคนแรกมาก่อน
มารอลุ้นกันนะคะ
ครับ
ขอให้มีเบบีเร็วๆค่ะ
นะครับมาต่อกันที่ภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องกันดีกว่านะที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเลื่อนฉายไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับ Tenet ครับล่าสุดนี้มีกำหนดการฉายอย่างเป็นทางการแล้วครับ ในตอนนี้นะครับคงจะไม่มีหนังเรื่องไหนที่มีการประกาศเลื่อนฉายมากเท่ากับหนังเรื่องนี้ Tenet ครับของผู้กำกับ Christopher Nolan อีกแล้วครับโดยหลังจากที่ได้มีการประกาศการเลื่อนเข้าฉายอย่างไม่มีกำหนดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับล่าสุดนี้ทางค่าย Warner Brothers ครับก็ได้มีการเปลี่ยนแผนกันใหม่โดยหนังเรื่อง Tenet จะเข้าฉายในต่างประเทศก่อนสหรัฐอเมริกาในวันที่ 26 สิงหาคมนี้ส่วนการเข้าฉายในอเมริกาครับจะเข้าฉายเป็นแบบบางเมืองเท่านั้นในช่วงสุดสัปดาห์วันแรงงานตั้งแต่ 3 กันยายน
การตัดสินใจที่จะนำหนังฟอร์มยักษ์เรื่อง Tenet ที่ใช้ทุนสร้างสูงกว่า 200 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 6,300 ล้านบาทเข้าฉาย จะต้องผ่านการคิดคำนวณความคุ้มค่าเป็นอย่างมาก เพราะถ้าหากหนังเข้าฉายในสหรัฐอเมริกาก่อน ทางค่าย Warner Brothers จะต้องขาดทุนอย่างหนักแน่นอน เนื่องจากโรงภาพยนตร์ในอเมริกาขณะนี้เปิดให้บริการเพียงแค่ราวๆ 500 แห่งทั่วประเทศเท่านั้นแต่ถ้าหนังจะได้เข้าฉายในต่างประเทศ ราวๆ 70 ประเทศทั่วโลกก่อนอเมริกา ก็น่าจะคืนทุนสร้างให้กับทาง Warner Brothers ได้ในระยะเวลาไม่นาน เนื่องจาก Christopher Nolan ถือเป็นผู้กำกับที่เป็นที่รักของคอหนังทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ
รอติดตามนะ
ก่อนจากกันไป
ครับ
มีงานดีๆมาฝากกันด้วยนะคะกับ Jubilee Diamond ค่ะเพชรแท้แบรนด์อันดับหนึ่งเลยนะคะ จัดงานใหญ่ Jubilee Diamond Mid Year Grand Sale 2020 นั่นเอง 1 ปีเขาจะจัดครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ หญิงเคยไปเป็นพิธีกรให้เขาบอกเลยว่าเพชรเขาสวยมาก
อืม โอ้โห
คราวนี้นะเอามา 19,000 รายการ ลดราคามากกว่า 60% เริ่มต้นที่ 13,000 บาทนะคะ โดยมีให้เลือกครบเลยจะต่างหูแหวนจี้สร้อยข้อมือสร้อยคอกำไลทุกชิ้นมีใบ certificate รวมถึงยังมีแหวนเพชร D Color Triple Excellent พร้อมใบ cer GIA แล้วก็ยังมีคอลเลกชันที่ขายดีที่สุดอย่าง Diamond Line สวยมาก ๆ เลยนะคะ คือจะมีการปรับโฉมดีไซน์ใหม่เปิดตัวในงานนี้เป็นครั้งแรกโดยเฉพาะอย่างแหวน Diamond Line เนี่ยนะคะ จากเดิม 58,000 เหลือ 28,500 เท่านั้นแถมยังผ่อน
โอ้โหถูกมาก
0% ทั้งงานอีกด้วย แล้วก็ได้เครดิตเงินคืน แล้วก็ยังมี clearance sales นะคะ สินค้ากว่า 1,000 รายการเอามาลดคืนกำไรให้กับลูกค้า เฉพาะงานนี้เท่านั้น แล้วก็ยังมีเพชรกะรัตหรือสินค้า Masterpiece คุณภาพสูงๆ สเปคดีๆ ราคาพิเศษพร้อมของแถมอีกมากมายค่ะ
และพิเศษสุดสำหรับทุกท่านนะครับที่ชมรายการ Entertainment Day ณตอนนี้นะครับที่มาร่วมงาน 30 ท่านแรกในแต่ละวันครับก็จะสามารถรับคูปองส่วนลด on top ใช้แทนเงินสดในงานเนี่ยมากกว่า 10,000 บาทเลยครับโดยงานจัดขึ้นนะครับที่โรงแรมโซฟิเทลกรุงเทพสุขุมวิทชั้น 7 ตั้งแต่วันพฤหัสที่ 30 กรกฎาคมก็คือวันนี้นะครับถึงวันอาทิตย์ที่ 2 สิงหาคม ตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึง 2 ทุ่ม ทุกวันเนี่ยก็สามารถช็อปได้สนุกแล้วก็สบายใจด้วยมาตรการการฆ่าเชื้อทุกวันด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัยพร้อมมาตรการการควบคุมที่ใช้ในสถานที่รวมกันอย่างรัดกุมด้วยครับแล้วก็อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้ทองกำลังปรับตัวขึ้นอย่างมากนะครับแต่ว่าสินค้าในงานมากกว่า 19,000 รายการที่นำมาในงานนี้เขาก็บอกว่าผลิตในช่วงก่อนที่ราคาทองจะปรับขึ้นแล้วก็ยังนำมาลดราคาพิเศษสุดในงานนี้อีกด้วยดังนั้นมางานนี้ได้สินค้าสวยถูกใจพร้อมราคาที่หาไม่ได้อีกแล้วอย่างแน่นอนครับ
พี่ไปทำพิธีกรพี่ยังซื้อกลับมาเองเลยอ่ะเฮ้ยของเขาดีมากสวยมากจริงๆแบบงานละเอียดอ่ะ
โอ้ จริงเหรอ นะ on top อีก10,000นะฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นไปเลยและแจ้งว่ามาจากรายการเรานะคะ 30 ท่านแรกเท่านั้นนะคะติดตามข้อมูลข่าวสารของรายการเพิ่มเติมได้ทาง
ใช่ ครับ
True Visions นะคะแอปพลิเคชัน Line สแกน QR Code มาได้เลยค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังมีทางอีเมลนะครับ Facebook YouTube ก็ติดตามได้ทุกช่องทางของเราเลยสุดท้ายด้วยแอปพลิเคชัน True ID นะครับ
ค่ะ แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้พัดพี่หญิงแล้วก็ทีมงานลากันไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ